ลืมแยกล่าง
มีคนลงมาใกล้
ปืนไม่มีเลยเว้ย
อ้าว ทีมันเข้าไปแล้ว
หายแล้ว ขอปืนน้อยขอบคุณ10 ดาวจากคุณเสิร์ชประเสริฐนะครับขอบคุณมากครับ PUBG Beta หมดซอมบี้เหรอน่าจะไม่ได้เล่นนะครับรอมันลงไอ้นี่ store เลยดีกว่าครับขี้เกียจโหลดอ่ะ
ยิงจนหมดแม็กไปเลย
เอาล้ม
เอ้า ผมยิงขนาดนี้ผมไม่ได้คิวได้ไงวะ นี่บายไม่ชอบตรงนี้เนี่ยแม่งยิงคนก็ไม่ได้คิว เน็ตมันเป็นอะไรเนี่ย
เอ้ามีคนข้ามมา
ใครมา
อยู่ตึกเหลือง อยู่บ้านเหลืองเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยขอปืนหน่อยดิ ปืน
ตามไปฆ่ามัน
มีปืนไหม
ดูศพมันเลย
มีทอมมี่กับ M16
โอ้โหโหโหทำไมมันกระตุกอย่างนี้เนี่ยโอ้ย เปิดเครื่องมันเล่นนะเนี่ย
เข้าตึกแดงได้ยังเนี่ย
ตึกแดงขวาพอยิงข้างบนล้มไปตัวไม่รู้ชุบแล้วมั้ง
ชุบเรา ไปดิถ้าจะเข้าได้วิ่งเข้า ตึกเหลือง
เขาอยู่ตึกผมนี่หว่า
อะ
อ้าว
ตึกตีก็มีตึกเราก็มี
เอาตึกไหนก่อนเนี่ย
เอาตึกตีก่อนดีกว่าไปโดดมา
ใครอยู่ข้างล่างวะ
คาสิโนเอ้ยเอ้ยใช่อะไรนะร้านอะไรนะ
อยู่ในนี้แหละ
ไม่อยู่
เอ้า
อยู่อีกตึกหนึ่งนี่
มันข้ามไปเมื่อกี้เหรอ
อยู่ตึกหนึ่งอ่ะ นี่อย่า
อ้อ
ใครเบียดผมลงมาเนี่ย
เออออกไม่ได้
ตกเลย
น็อกไปตัวหนึ่งดิ มันอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะมีระเบิดมั้ยเนี่ย เอาระเบิดนี่ไป เอาไม่อยู่อ่ะหายไปไหน
โอ้อยู่มันอยู่สองตัวเลยในห้องเนี่ย
อ๋อปั๊มยาอยู่ อ๋อมันชุบกันอยู่
มันมีคนยิงปืนใหม่อ่ะ
<laughs> นอนหมอบอย่างงี้
Not in
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
อ้าว
เอ้ายังเรืออีกเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยพอยืนดูมาตั้งนาน ไม่โดนยิงเลยเดี๋ยวพอจะยิงมัน มันยิง
ยิงมันเดี๋ย
อ๋อนี่ โดนหัวไปอ่ะโคตรเจ็บ มุมเดิมเลย
เออ
ไอ้บ้าชอบล็อกมุมเนี่ย
ถ้าใครขึ้นมาก็ตายมุมเนี้ย
เออดีโด
เดี๋ยวมันลอง
แผนสู้
ขอบคุณ25ดาวนะจากคุณวุฒิไกรนะครับขอบคุณมากนะครับ
เอาคุณสีป่ะพลอย
เอาเก็บให้หน่อย
มันไม่มีอะไรแล้วมันต้องขึ้นมาหรอก
ค่ามาเปลี่ยนเป็น UMP กับลูกซองเนี่ย
กลับมาเล่นมือถือสักที กลับมาเล่นมือถือ ไม่หนุกอะมันกระตุกมากเนี่ยมันไม่ปรับสักทีเนี่ย ปวดหัวเนี่ยหัวกับมัน ถ้าแก้กระตุกเนี่ยโอเคหน่อยนี่มันไม่แก้เลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะฮะ
ชนเอือ
หารถใหม่ดีกว่า
อีแมงกะสไตร
เนี่ยรถเอ้ยทำไมมันจอดอย่างนั้นน่ะ
นี่รถ มีคนจอดดิ
เอารถไปแล้วนะ บาย เอ้ยมีคนอยู่ข้างใน
เฮ้ยมีคนอยู่
ฆ่ามัน
อยู่ไหน
โคตรน่าสงสาร
อ้าว <laughs> เอารถมาจอดไว้ในนี้
มีอีกมีอีกมีอีก
นี่ไงเพื่อนมัน เก็บออกมาได้
ตกอะไรเนี่ย
เฮ้ย warp
อ้าวบอดเปล่าเนี่ยเออมันวิ่งเงี้ย
เข็มฉีดยาด้วย
โอ้โหไม่ตาย
วิ่งเข้าบ้านนี้ก่อนเดี๋ยวเอาข้างล่างเนี่ย
เออ
มันยิงกันนะ
เอาข้างล่างตายเอาข้างบนเนี่ยทีเนี้ย
โอ้ตัวเดียว
ขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวขับรถตามไปเอานี่ไง airdrop มัน drop อยู่ข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยมีแมงกะไซมาตีตรงบ้าน ปลา2-3ลูกเลยพอ
เอา เก็บมาได้ลูกเดียวเนี่ยไม่เจอ
อ้าวเหรอ
เออ
เออฉันมีกี่ลูกไม่มีสักลูกโอ้ตายตายพอเราสองคนตาย
โอ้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 ตายเรียบร้อยโอ้โห
อ๋อโดน UMP ยิงตายนะ
สเปรย์โดนเฉยไอ้ชั่ว
ในบ้านเล็ก3ตัวนะ ข้างบนได้3ตัว
โอ้ข้างหลังด้วยข้างหลังชัวร์
ต้องปลาเยอะๆเลย
ว้าวมา
สวัสดีหนิงหนิงครับสวัสดีครับ นี่ครับไม้สุดหล่อสวัสดีครับคุณสวย
เหลือกี่ตัวนะข้างใน เอาออกมาทำไมล่ะ ยิงอีกแล้วอีข้างหลังอ่ะเดี๋ยว อ๋อ
อ๋อตายหมด เอายังไม่หมดอีกเหรอ
อุ้ย ยังตีใหม่มั้ง บ๊ายบาย มานั่งชุบเพื่อนอยู่
โอ้โห ตีกระตุกขนาดนี้เลยเหรอ
เนอะ
ปกตินะยังไม่กระตุกเลย
<laughs> แต่ผมดูตีกระตุกนะเมื่อกี้ตอนยิงอ่ะ หย่อ
รถมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว โอ้โห
เอาไอตัวนี้ไปยิงเพื่อนไหม
ไอ้ชั่วเอ้ยมากันทำไมเนี่ย ขอบคุณ50ดาวจากคุณปัญญานะครับขอบคุณมากครับ
อืมมี15 คนมี 14 คน
มันรู้สึกว่ามันเกมมันเร็วขึ้นวะเนี่ย
ขอบคุณ เออนั่นแหละดิขอบคุณ90ดาวจากคุณเอเอเดอะฟานะคะขอบคุณค่ะพิมพ์เฉยๆนั่นแน่
ไม่ใช่หรอกเหมือนเดิมเลยตี
ขอบคุณนะคะ
เราขับรถมานานไง
thank you
หรือเราไปเล่น PUBG ตัวนั้นแล้วมันเวลามันนานแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเร็ว พอมาเล่นตัวนี้ไม่ชิน บนเขาว่ะ นั่งทำอะไรนะ โอ้ยถูกบังคับมันเป็นอะไรเนี่ยอ้าวยังเหลืออีกเหรอ
เอดับ
ในบ้าน
มันดับแน่เลยวะ
เอดับ
โอ้โดนเฉยโดนหัวเลย ใช่เอดับเหรอทำไมไม่ตายอ่ะ
เอดับ
แล้วโดนหัวไม่ตายวะเออ
บวกสาม
หมวกสามมันก็ต้องตายเดี๋ย
อาจจะโดนหูก็ได้
มีโดนหูด้วยวะ
โดนหู
อ๋อใช่แบบวะน่ะ ใช่
ข้างหลัง
ข้างบนอ๋อนี่ยืนกันอยู่เนี่ยเต็มเลย โอ้หัวโดนวะเนี่ย
อ้าว
<laughs> วงแตก
ติดเนินเหรอ
เอ้าโดนได้ไงวะ
<laughs>
กระสุนไป
เนี่ย
อู้รถซ้ายมือ
ไม่ถึงเลยดึกโดนเฉยเลย ขอบคุณ100ดาวจากคุณณัฐพลนะครับขอบคุณมากครับ คูณ6มันส่องยากอะเอาคูณ4เนี่ยง่ายดีครับทุกคนอยู่นะ
ดีดยากดีดได้คุณหก ขับรถอ่ะ
บึ้ม
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวเอดับ ตัวข้างบนนี้ก่อน อะไรวะเนี่ย
อะไรลอยๆอ่ะ
ปองน้ำเลย
เอ้ยน้ำ
มันอยู่ตรงหลังรถ
ทางซ้าย ขอบคุณ50ดาวจากพี่ปัญญานะคะขอบคุณค่ะ พลอยเป็นอะไร <laughs> พลอยไม่ได้เป็นไรนี่นะ
ตรงไหนยิงวะ
โอ้วงจวย
นั่นน่ะตรงรถตู้ป่ะ
เอดับด้วยเว้ย
โอ้โห หมอบยิงเลย
ฆ่ามันวะ มันกวนใจวะไอ้นี่วะ
ระวังนะ อืม
ไปไหนแล้ววะ
นั่นน่ะ
เฮ้ย
<laughs> ลืมเปลี่ยนปืน
ใช้สไนอยู่เหรอ
เออเออ
เออ
M24 ไม่เหรอ
อืม
ไม่เออโคตร
สิ
อย่าง
มันคิดว่า
เออ
ฮาเลย
มันแบบ
แม่ง
นัดเดียวโดนหัวนั่นนั่นหัวยังตีตัวนึง
ไหนอะ
น่าขวาน่ะไม่เห็นมอบอยู่นั่นน่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ เอะแตก
เหลือ 4ตัว
สวัสดีทุกคนนะ จ้ะ
เกาะ3มันแตกวะเนี่ย แตกด้วย
ไม่น่าเลยตัวไอ้ดำมั้ง
เนี่ยสโมกใครเนี่ย
เอ้ยหน้าตีป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เริ่มกระตุกแล้ววะ
อืมผมว่าละ
โอ้โคตรกระตุกเลย
อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยครับว่ากดไลค์ให้หน่อย
อ๋อวง
อืมโมกมาอีกแล้วน่ะ
อู้
โอ้
โอ้
โหเต็มเขาเลย คำเนซ่า
เนี่ย
โอ้ยตีทำไมมันสเปรย์รถโหดจัง
เฮ้ยทำไมมันสเปรย์รถโหดจังอะ
เอา
เอ้ย เหมือนมันไม่พลาดนะเข้ารถเลยเนี่ย
เออเข้ารถทุกเม็ดเลยวะ
อืม
มีตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง
มาแล้ว
ไปไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
3-1ปะนี่
ดูดิ
ขว้างระเบิดไปให้ลูกนึง เผื่อโดน
อืมขวามา
มาแล้ว
ระวังรถระเบิด ปั๊บโอ
เย็ดเก้
้
เฮ้ย
อีหยอ
แชมป์ว่ะ 3-1 จริงด้วยว่ะ
เออ แลมโบ้
เอาเรื่อง